ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
ก็เลยมา แวะเบิ่ง
อืม FC มา FC มา ดีใจมากเลยค่ะ
อยากมาไหว
มาแต่ไซแม่
เอาอันบ้านจะเริ่มกินพุ่นละแล้วมาแต่ข้ามตะกร้าไปจามพี่น้อง พี่น้องว่าสบายอยู่ข้ามตะกร้าก็เลยมาก็เลยผ่านมาทางนี้
ค่ะ
บ้านก็อยู่พุ่นละอยู่ตำบลบ้านเล่าพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
บัดนาเทียเดียวอันมันอยู่เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์แม่เนาะ
ค่ะ
แต่มาคืออยู่ไกลค่ะแต่สบัดมาเห็นแล้วก็จะมาอยู่ไกลแต่ว่าซั่น
เออมันบ่ได้ไกลเด้
คุณยายนี่จังมาจากหนองบัวหนองบัวลำพ
เออแค่ใจคิดฮอดใจก็มาถึงเด้
ู จ้า แม่น
อืม
บ่ได้ไปแว่มาจากเทียที่ฮอดเห็นแต่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่อีพอสวัสดี
เห็นแต่ในอันไอ้ติ๊กตอก
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเออ
สวัสดีค่ะ
ดีนะวันนี้แดดไม่ร้อนมาก
เมียเพิ่นอยู่ไสล่ะอยู่นี่
ค่ะ
คนเมียเราไปอยู่ไสอยู่
อืม
ก็อยู่นี่ล่ะค่ะ
อยู่ไสอยู่นี่อยู่ไสอยู่นี่
อืม
อันเพิ่นพาลูกไปเที่ยวกำลังเดินทางกลับมาอยู่ค่ะ
เอออยากเห็นอยากอยู่ใกล้
ปิดปิดเทอมปิดเทอม
อยากเห็นบ่แม่
คุณยายเพิ่นว่าเห็นแต่ในติ๊กตอกเห็นแต่ในโทรศัพท์
ค่ะมาถามหาลุงป้าลุงป้าไม่อยู่ งานนี้นะคะทุกคน
เห็นแต่ใน
เออ
นั่นแล้วนั่นแล้ว
โทรศัพท์คือกันล่ะอยู่ไกลอยู่หยังคืออยู่
มาฮอดไกลแล้ว
ค่ะ
ไกลบ่ได้มาเห็น
ก็พอได้ เออสันตัวอันมันอยู่ไกลก็มีแต่เบิ่งในโทรศัพท์
ค่ะ
เขามาถอดเทียน
ถึงดิ
เออเออเออ
เขาเห็นกันกับล่าเขาได้ถ่ายรูปน้ำเล่าอยู่พอดี
เออนั่นแล้ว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 
อยากเห็นเขาจะมาถ่ายมาถอดเทียนร่วมกันกับทางวัดคู่สะข้าม
<laughs>
แล้ว
อยู่บ้านแม่หั่น
จ้าจ้าจ้า
บ้านที่แกงเพิ่นเป็นบ้าน
คุณแม่มาจากบ้านไหนนะ
อืม
มาจากบ้านข้ามเมฆไงตำบลบ้านเราเพื่อเจริญศิลป์
อำเภอเจริญศิลป์
จ้าแต่แต่แต่ว่าบ้านนี่เดี๋ยวนี้มาแต่เยี่ยมพี่น้อง
ครับ
บ่สบายอยู่อั่นบ้านดงอีบางหนองแสงนี่คำตะกาเฮานี่
อ๋อมาจากคำตะกร้า
ค่ะ
ก็เลยมาเส้นนี้แต่เก่าปกติสิแล่นเส้นตรง
อ๋อ
ค่ะ มีธูปแล้วค่ะคุณแม่
ไปล่ะ
มีธูปแล้วค่ะไหว้ได้ค่ะ
ถูกบ่ซั่นจ้ะ
ค่ะ
เอาทายเอาผู้ชายอู้คือดีแท้
อืม ห้องน้ำก็อยู่ทางนี้นะคะ ห้องน้ำ จ้ะ คุณแม่อยากเข้าห้องน้ำก็เชิญเลยค่ะ
มาเอาทูบเพิ่นกันจังมาไหว้
จ้า พานบายศรีก็มีแล้วค่ะ คุณแม่
ไหว้ครับ
จ้า มามุมนี้แหละค่ะ
อันเดียวเห็นเดียวเบิ่งเอาจังได๋จะมาว่าว่าคือส่งสิอยู่ไกลบัดมาจะสิว่าพาไปแวะเบิ่งบัดนะเอาก็อยากเห็นตัวเนาะสนมาฮอดไกลได้ไหมสนอก
<chuckles> เออ มันก็ไม่ได้อยู่ไกลกันเนาะ
อ๋อ เอา
อืม
หันอยู่ในโทรศัพท์ก็คือไกลซะดิเบิ่งเบิดตอนเพิ่นยกอันนี้มาก็เห็นเบิดนะว่ามาหาหลานหลานจังได๋จังได๋ว่า
อ๋อ ตอนย้ายองค์ปู่มา
ไปนี่ไป เออ เห็นเบิดนั่นล่ะ ผู้ทายเป็นน่ะโทรศัพท์ให้เขาถ่ายให้นั่นไปอ้างหลานนั่นน่ะยายเลี้ยนถ่ายให้
อืม อืม
ถ่ายแล้วพี่ที่กูไปเห็นของจริงมาเลยนี่เขาถ่ายให้กูนี่นั่นอ้างหนองบัว
เออเออเออ
ไปฮอดดงอีบ้างว่าซั่น
เออ <laughs>
น่าตะเลิดเปิดเผยไทยอะไรเนี่ยจะได้เปิดเขาก็เฝ้า
อือ ค่ะ หยิบได้เลยค่ะ ธูปนะคะ
มันเร็วจะได้ว่าสิจังได๋จังคือได้มาเห็น
อืม
นี่เลยนะ
บุญหลาย
เบ้าแล้วแล้วว่า
เอฟ ซี ดีใจนะ ได้มาไหว้องค์ปู่
มามันอยู่ไกลคักแต่นี่เลยฟังหลังเสียงมันน่ะ
ค่ะ
เราไป
ตอนดูในนั้นก็คิดว่าอยู่ไกลเนาะ
เอ้ย
อ่า มีพานบายศรีด้วยนะ
โอ้ไม่ไม่ต้องถอดรองเท้าแม่ใส่ขึ้นมาเลย
ใส่เลยค่ะ รองเท้าใส่เลยค่ะคุณแม่
บูชาเอาผ่านจากผ่านกันนะไปบูปูขอโศกก็ปูกันเด้อ
ดีเด้อคนไทยไปบูซ่า
อันนั้นมันให้ไป
เบิ่งใน
หยิบ
บูชา
โทรศัพท์มาอันนี้ไม่ยังมากกับเบิ่งตลอด
ได้เลยครับหยิบได้เลยฮะ ไฟมาก
ก็เลยว่ากันว่ากันเป็นมานี่ร้าน
ค่ะ
ไอ้ที่ตะเกียงมีครับ
ไปไปแว่บ่งมันนี่ลุงพลมาบางอยู่ใส่สันดอก
ที่ที่ตะเกียงจุดไฟอยู่พ่อ
<laughs>
จุดไฟไปแล้วที่ตะเกียง
อืม
ครับ
ไฟอยู่ที่ตะเกียงค่ะพ่อ เชิญค่ะ นั่นน่ะ ไฟอยู่พูนค่ะ
ตะเกียง
ค่ะ อยู่ที่ตะเกียงค่ะ
อ๋อก็ดีแต่ว่า
ค่ะ อ่า ตั้งนะโม
พอมาสองเทียนนี่ได้ <laughs> ได้เห็นสองเทียนแล้ว
อ๋อพอ อีพอมาสอง สอง สองครั้งแล้ว
อ่าสองเที่ยวแล้วเที่ยวนึงมาทอดเทียนนี่บ้านอันนี้
จ้ะ ค่ะ มาทอดเทียน
อ่าทอดเทียนบ้านนั้นผู้สะข้ามนี่
จ้ะ
เริ่มเริ่มมานี่
ค่ะ
แต่พอลุงพ่นอยู่ในทอดเทียนก็เล่นน้ำเพิ่นไม้
ค่ะ ค่ะ ตั้งนะโมแล้วก็ท่องคาถาองค์พ่อปู่นะคะ อย่างตามป้ายเลยค่ะ แล้วก็แจ้งชื่อและนามสกุลนะคะ ขอพรองค์ปู่ได้เลยค่ะ เออ วันที่สิบหกก็ใกล้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง
ว่าเบิ่งในโทรศัพท์ไปเห็นต้องกินมาแล้วก็เลยว่า
อืม
ใครเอาย่ายแล้วตอนย่ายอันนี้
เออเดี๋ยวได้ตะเกียงเดี๋ยวพี่พี่ตะเกียงมาสิ
มาพี่มาจุดพี่มาจุดพี่น่าจะเกียงพี่ เงินบ่มีบ่ นี่ บ่มีว่า
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ นำมะ มาจากคำตะกร้า
มันแมงลำปลูกมัน
รถจอดอยู่ไสนี่ จอดอยู่ข้างนอกบ่ค่ะ
ปลูกมันทั้งนั้นปลูกมัน
ข้างนอกก็อยู่หน้าของเขา
แล้วเราโตกันเพิ่นสิให้เขาเยี่ยมบ่ล่ะให้เบิ่งบ่ล่ะ
<laughs> อืม
เพิ่นเปิดตลอดดอกเพิ่นบริการ
ยายสีกับข่อยนี่หัวก็เห็น
เอามาเยอะที่จะไล่ก็ข่อยก็
สิไล่
แสดงว่าคนข่อยหลายก็บางสั่น
เออ
มันถือไฟบ่ก็ตาเดินมันเป็นหยังมันเป็นหยังสั่นมันถือ ถือเลขมาเดินเด่น
ไฟบ่เลย ใส่ เอามาถือใส่น้ำมัน จะมาถือน้ำมันเนาะ
เหมือนเมื่อวานเลยเนาะ เดินไปถึงพูน เอฟ ซี ก็มา <laughs>
ว่าวันนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะบรรยากาศดี
เออ คึมแล้วนี่ เออ
ฝนฝนจะมา
คือทองรองก่อยๆไป
อิ่มก็ร้องไม่อิ่มก็ร้อง
เที่ยวเลยเด้อ รักษาบางน้ำเย็นเห็นแล้ว สองเที่ยวแล้วไปสองเที่ยวแล้ว มองมองนี่จังหัวก็เห็นนี่แหละ คือกันละหัวก็ได้มาไหวละปู่บุญวาสนาหัวก็หอดปู่บ่
โอ้ลุงป้าก็ นะ ไปซื้อไปซื้อของ ไปทำบุญแล้วก็แวะไปบ้านปู่ผ่องยาพาเมื่อกี้
ฮะแอนไปแล้วเหรอ
ใช่ไหม เออไปซื้อของอยู่พุ่น
อ๋อ
ไปซื้อของแล้วก็แวะมาแป๊บเดียวไปแป๊บเดียว เออไม่เจอ ไปแป๊บเดียวแล้วก็ซื้อของมาเพราะพรุ่งนี้วันเกิดน้องเฟิร์น
อืม
อืมเลยแวะไปซื้อของ
ไม่ต้องนวดดอกเบี้ยให้มันลุกโลด
แปดนาทีก็มา แปดนาทีก็มา ว่าได้อยู่นานเพราะต้องไปซื้อของอ่ะ อันนี้พวก มาไหว้ผลไม้มาไหว้ ได้แตงโมพันธุ์สีเหลืองมาด้วย อืม
โอ้นี่ว่ามันไม่เห็นแล้วนี่มันโทรศัพท์อันนี้มันไกลกับเห็นโทรศัพท์อันนี้
อะไรนะ
เออเห็นใกล้แล้ว
เค้กบอก
บ้านเด้อเขาว่าอยากมา
น่าจะหลังบ้านเปรี้ยว
อันอยากเห็นน่ะไปบ้านยายนี่มา
มามาเจอลุง
ว่าไปไกลคักไกลเนี่ย
อยากเจอลุงนะแต่ไม่เจอ
เพิ่นอยู่ไสบัด
เพิ่นพาคุณลูกๆไปเที่ยวทะเลค่ะ
เออ
แก่งกระจานวันนี้ก็เดินทางกลับแล้วค่ะ จ้ะไป เอ่อสองคืนสามวันสองคืนอืม
ป้าแตนกลับไปนำกัน
จ้าลูกชายก็ไปนำค่ะหมู่หมู่เพิ่น
ลูกๆปิดเทอมแล้วก็เลยพาไปเที่ยว
ค่ะ
มาคือเหมือนเพิ่นบ่ได้แล้วอยู่
จ้า
ค่อยๆทำพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ่า
ค่ะ
เห็นกำลังกำลังก่อสร้างอยู่
เบิ่งตลอดตอนยกตอนนี้ยังอียัง
ตอนเอามา
ค่ะ
ก็เบิ่งตลอด
งานประจำปีก็เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ครับ
วันที่สิบธันวาค่ะ
อ่า
จ้าสิบธันวา
มาที่ผมก็ยังมาโค้มาแต่ง
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ